อันนี้ติดตรงไหนดีครับ
ชั้นบนเลยครับผมห้องเล็ก
ขออนุญาตนะครับ
สวัสดีครับผม A Surasak นะครับวันนี้เราจะมาติดตั้งแอร์นะครับ เข้าเดือนเมษาแล้วมันร้อนนะครับ วิธีคลายร้อนที่ดีคือการติดแอร์นะครับแต่ก่อนผมติดแอร์เป็นแอร์เคลื่อนที่นะ 6,000 BTU เอาไม่อยู่ครับตอนนี้เราจะเปลี่ยนไปเป็นแอร์ 9,000 BTU ยี่ห้อที่ผมใช้เป็น Mitsubishi
มาแล้วเนี่ยพี่หมด ปล่อยร้อนไว้
นะครับ 9,000 BTU Inverter ครับผม
ครับ
ตอนนี้พี่ๆช่างก็
เดี๋ยวเดินท่อลงมานี่
ศึกษาดูงาน
วิ่งออกมานี้วิ่งเลาะมานี่เจาะรูตรงนี้ใส่หัวกะโหลก วิ่งเข้าหาไฟร้อนเลย
โอเค ไปนี่
ขั้นตอนแรกเราก็ต้องวางกึ่งกลางก่อนนะครับของประตู โดยพี่ช่างก็จะเอาแผ่นเพลทตรงนี้นะครับแผ่นเพลทที่จะใช้ยึด คอยเย็น ขึ้นไปวัดหาตำแหน่งเจาะรูระบายน้ำแล้วก็รูสายไฟ ในระหว่างที่เราวัดแผ่นเพลทเจาะคอยเย็นนะครับทีมช่างด้านล่างก็ กำลังประกอบ ขาตั้งคอยร้อนแล้วก็ เตรียมเจาะ นะครับเจาะฝั่งนั้นทะลุออกไป รูที่2การติดตั้งแอร์ครั้งนี้เราจะเจาะทั้งหมด2รูนะครับรูหนึ่งทะลุคอยเย็นนะครับอีกรูหนึ่งจะทะลุคอยร้อนออกไป ตอนนี้ทีมช่างก็ได้ทำงานไปพร้อมกันนะครับ คนหนึ่งเจาะข้างนอกนะครับ คนหนึ่งเจาะข้างใน แล้วก็คนหนึ่งเตรียมสายไฟครับผม ตรงนี้เราจะติดคอยล์ร้อนห่างออกจากผนังประมาณ 35 เซนนะครับ เพื่อการ service เวลาช่างมา service นี่จะได้มีพื้นที่ในการ service นะครับ ตอนแรกผมว่าจะติดชิดผนังเลยมันชิดไม่ได้นะครับ ต้องเผื่อ service ด้วย สรุปคร่าวๆนะครับ เราจะเดินท่อนะครับ ออกจากตรงนี้ข้ามคานตรงนั้นไปแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ งอลงมาตรงนี้มาหาเต้ารับ แล้วก็งอมาหาคอยล์ร้อนตรงนี้นะครับเจาะทะลุไปเลยนะครับ ทะลุแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ 10 นาที 10 นาทีเจาะผนัง precast ทะลุนะครับรูที่2ครับผมก็จะเป็นการเจาะ ฝั่งระเบียงออกไปหาคอยล์ร้อนครับ ในระหว่างที่เราเจาะผนังนะครับ พี่ช่างอีกคนหนึ่งก็ทำการ ต่อสายไฟแล้วก็สาย control ออกจากคอยล์เย็นเรียบร้อยแล้วนะ พร้อมที่จะยกขึ้นไปติดตั้ง พร้อมสายไฟยาวประมาณ 6 เมตรนะครับ หลังจากที่เจาะเสร็จก็ใส่พุกนะครับ ใส่พุกเตรียม ขันน็อตเข้าไป เอาแผ่นเพลทขึ้นไปติดตั้ง เรียบร้อยครับ เป็นการเสร็จสิ้นการติดตั้งคอยล์เย็นนะครับ คอยล์เย็นไม่มีอะไรมากครับ ก็คือว่าเจาะรูนะครับ เจาะรูติดตั้งเพลทแล้วก็ยกขึ้นไปแขวนเลย คอยล์เย็นมีหน้าที่แค่นี้ แล้วก็ติดตั้งง่ายๆแค่นี้ครับผม ต่อไปก็จะเป็นการเดินสายไฟนะครับ ติดราง ระบายน้ำครับผม ตอนนี้ทีมช่างก็ได้ทำการวัดระดับน้ำนะครับ เพื่อให้ น้ำทิ้งเนี่ยไหลได้สะดวกนะครับ คือถ้าเราติดรางตรงเกินไปน้ำมันจะไม่ไหลนะครับ ก็จะทำให้เกิดการสะสมของน้ำแล้วก็ ทำให้แอร์แล้วอุดตันได้นะครับ หลังจากเจาะรูเสร็จเราก็ใส่พุกนะครับ น่าจะเป็นพุกเบอร์ 7
ขอแค่เรื่อง รถอยู่
รถกู หลังจากที่เราติดข้อต่อเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะเอารางตรงมายึดนะครับ เพื่อร้อยสายไฟ ตอนนี้เราก็ติดคอยล์ร้อนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราเอาไว้ฝั่ง ระเบียงนะครับ ของเพื่อนบ้านนี้จะเอาไว้ฝั่งห้องนอน สาเหตุที่ผมเอาไว้ตรงระเบียงเพราะว่าผมไม่อยากให้ ฝั่งเนี้ยที่เป็นห้องนอนมันสั่นสะเทือนเวลาเปิดแอร์นะครับ ตอนนี้ทีมช่างก็กำลังจะทำการบานแฟร์นะครับ ด้วย ลูกเบี้ยว
แม็กดูเบรกเกอร์ให้หน่อยปิด ไปปิดเบรกเกอร์แอร์
ท่อใหญ่นี่จะเป็นท่อดูดออกนะครับ ส่วนท่อส่งเข้านี่จะเป็นท่อเล็กๆ ตอนนี้กำลังติดตั้งท่อดูดออก
แม็กเอาสายเล่นไหม สัก2 เมตร 2 เมตร
เนื่องจากรางของเรามีการเดินทางแบบพิสดารนิดนึงนะครับ เราก็เลยต้อง ใช้สายยางนะครับ เป็น flexible tube ในการข้าม คานตรงนั้นไปนะครับ จะได้แบบลดข้อต่อของท่อลงนะครับ น้ำจะได้ไหลอย่างสะดวก
ท่อน้ำจะ เออท่อน้ำยาว เอาท่อเชื่อมนะ ไม่ถึง
ก่อนทำการปิดฝาครอบก็ยิงซิลิโคนกันงูเข้าไปข้างในนะครับ จะได้ไม่อันตรายต่อคนที่มาล้างแอร์ มีหลายเคสที่ งูเข้าไปในห้องได้เพราะว่าเข้าผ่านท่อแอร์ครับผม อันนี้ถังอะไรครับ
ถังลมครับ
ถังลม อันนี้เราจะเชื่อมแก๊สใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถอดกล่องเชื่อม เพื่อจะเชื่อมท่อต่อไปนะ
ตัวนี้เราจะเชื่อมแก๊สต่อไปข้างนอกนะครับ เพราะว่ามันไม่ถึงนะครับ
เต็ม เต็มแล้ว
การติดตั้งรางแล้วก็ท่อน้ำยาก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จุดต่อไฟเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่โครงการทำมาให้ เดี๋ยวเหลือ แวคคัมน้ำยานะครับ ด้วยเครื่องแวคคัมครับผม ตอนนี้เราก็พันสายไฟเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นเครื่องแว็กใช่ไหมครับ อันนี้เราต้องแว็กกี่นาทีครับ
15 ถึง 20 นาทีครับ
15-20 นาที ตัวนี้เราแว็กเพื่อเช็คความชื้นใช่ไหมครับ
ดูดความชื้นออกครับ
ดูดความชื้นออกนะฮะ
ใช่
ก็แว็กเพื่อดูดความชื้นออก 15-20 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้ทีมช่างเขาแว็กไปก่อนนะครับ แล้วเราจะมาชมอีกทีตอนแว็กเสร็จครับ ขั้นตอนนี้คือการเปิดน้ำยาใช่ไหมครับ
ใช่
แวคคัมเสร็จเรียบร้อย ความชื้นออกหมดแล้ว เราก็ทำการเปิดน้ำยา ตอนนี้ก็ติดตั้งแอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ติดคอยล์ร้อนคอยล์เย็นเรียบร้อย เดินสายไฟ vacuum น้ำยาเรียบร้อย เราก็จะมาทดสอบ
ลืมใส่แผ่นกรอง
เราจะมาทดสอบแอร์นะครับ แต่ก่อนอื่นต้องใส่ฟิลเตอร์ก่อน ใส่ฐานรีโมท ตอนนี้ก็ทำการเปิดแอร์แล้วนะครับ เอาเบรกเกอร์ขึ้นทดสอบแอร์ ไฟติดนะครับ ไฟติดเป็นที่เรียบร้อย แล้วเราก็ติดตั้งแอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะมาทำการรีวิวแอร์นะครับ ว่าแอร์ที่ติดตั้งเป็นยังไงบ้างนะครับ เปิดแล้วเย็นไหมนะครับ เราใช้รุ่นอะไรยี่ห้ออะไร เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ แอร์ที่เราใช้นะครับจะเป็นแอร์ Mitsubishi Mr. Slim Inverter รุ่นก็ตามนี้เลยนะครับ MSY YG 09 VF นะครับ GY นี่เป็นรุ่นปี 2024 นะครับ ใหม่ล่าสุด ราคาอยู่ที่ประมาณ 21,000 บาทนะครับ ในแอปส้มนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถกดเช็ค หรือว่ากดซื้อสินค้าได้ที่ description นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ เปิดแล้วก็เย็นนะครับ เย็น สัมผัสได้ถึงลมที่เย็นนะครับ เหมาะกับหน้าร้อนนี้มากนะครับ ใครที่กำลังมองหาแอร์นะครับ ติดตั้งหน้าร้อนนี้จัดเลยครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูคอยล์ร้อนกันนะครับ ว่าช่างติดตั้งเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะรีวิวการเดินท่อแอร์นะ มันจะแปลกๆหน่อยนะครับ ก็ออกจากกำแพงนะครับ ก็จะไปข้ามคานหนึ่งคานนะครับ แล้วก็งอลงมานะครับ แล้วก็หักเข้ามุมเลื้อยออกมาทะลุกำแพง ออกไปเจอคอยล์ร้อนนะครับ อันนี้เป็นที่เราติดตั้ง หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่เดินมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ออกไปตรงนี้เลย จะได้ไม่ต้องเจาะนะครับ เพราะว่าในอนาคตเผื่อเราทำห้องตรงนี้นะครับทำห้องขึ้นมานะครับ เราก็จะใช้ตั้งเสาก่ออิฐนะครับ มันจะได้ไม่มีอะไรมาเป็นอุปสรรคในการต่อเติมห้องของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปในห้องที่เย็นฉ่ำของเราดีกว่าเนาะ สวยงามครับ เย็น ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามนะครับ ถ้าใครมีคำถามหรือมีข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใน ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ ขอลาไปด้วย อากาศเย็นๆ ในห้องเย็นๆ กับแอร์ใหม่ Mitsubishi Electric Mr. Slim Inverter ครับผม ขอบคุณครับ